ว้าว ที่ถ่ายพิต้า แคนกระจิ๋วหลิวจน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขี่ไปสักปีสองปีค่อยเอามาเทรด
ใหญ่สุด สวัสดีครับผมผมแจ็คจาก Super Jack Channel ครับวันนี้ เราจะพามาดูนะครับ Harley STEET BOB 114 นะครับว่าเราซื้อมือหนึ่งอ่ะมันจะมีของแถมอะไรให้เราบ้างนะครับ ไปทางนี้เลยครับ อย่างแรกเลยนะครับเขาก็จะมีนี่เลยเป็น ประกาศนียบัตรนะครับประมาณว่าแบบใบ certificate ว่าเราเป็นผู้ซื้อมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็มีนี่เลย กระเป๋านะครับจาก Harley-Davidson นะครับ ภายในนะครับเขาก็จะมี accessory นะครับในการ ดูแลรักษารถให้นะครับก็จะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์นะครับอย่างดี3ผืนนะ แล้วก็จะเป็นตัวน้ำยาเช็ดรถนะครับเหมือนอารมณ์ประมาณแบบน้ำยาซักแห้งนะ1ขวดนะครับ แล้วก็ จะมีเป็น เรียกว่าอะไรเป็นเหมือนแบบ accessory นะครับของชาวแก๊งฮาร์เลย์นะของฮอกนะครับอันนี้เป็นของแท้จากศูนย์นะครับ ก็จะเป็นนี่ สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ ก็คือชุดชาร์จนะครับของ ตัวรถฮาร์เลย์นะเขาก็จะมีตัวอะแดปเตอร์ชาร์จนะครับของไฟบ้านแล้วก็จะเป็นของแบตเตอรี่นะครับคือถ้าเกิดว่าเราจอดนานๆอ่ะอย่างอาทิตย์หนึ่งก็ชาร์จครั้งหนึ่งนะครับเพื่อที่จะแบตเตอรี่เขาเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมนะครับเขาจะได้แบบแบตไม่เสื่อมนะถ้าเกิดจอดนานๆอ่ะรับรองว่าได้สไลด์ไปที่ศูนย์แน่นอนครับแต่ว่าเราไม่ได้ชาร์จนะ ต่อไปครับก็จะเป็นสมุดคู่มือรถนะครับ คู่มือของ Harley-Davidson นะอันนี้ยังไม่ได้แกะซีลเลยนะครับ แล้วก็จะเป็น เล่มแกลเลอรี่นะครับว่าอะไรต่างๆของ Harley-Davidson นะครับสามารถเลือกดูอะไหล่แต่งหรือว่า ของที่จะมาเสริมความหล่อให้กับเจ้า Harley ของเราได้นะครับ ก็ Harley-Davidson คันนี้นะครับจะเป็นระบบ keyless แล้วนะครับ ก็ กุญแจสำหรับล็อกคอ2ดอกแล้วก็กุญแจ keyless 1อันนะครับ ก็ ถูกใจครับคันนี้หล่อมากๆเครื่องยนต์แบบแรงสุดๆครับผม ก็สำหรับรถมือหนึ่งนะครับเขาก็จะมีตัว กรอง เป็นตัวผ้าคลุมกรองอากาศนะครับ เซลล์นะครับแจ้งว่าถ้าเกิดว่าเราจอดที่บ้านอะไรเงี้ยก็ คลุมไว้นะครับเผื่อว่าพวกเศษฝุ่นต่างๆนะครับจะได้ไม่เข้าไปในตัวกรองอากาศของรถนะครับ ว้าว ก็ สภาพรถวันแรกครับคือแบบ ใหม่มากครับ นี่นะก็เป็นศูนย์ Power Station Motorsport นะครับที่เราออกรถด้วยนะ แน่นอนครับสำหรับ Harley-davidson นะเขาก็จะเป็นตัว ขับเคลื่อนด้วยระบบสายพานนะครับ เครื่องยนต์บล็อกนี้นะครับจะเป็น ถ้าผมจำไม่ผิดนะจะเป็น 1,868 cc นะ เป็นสูบ V นะครับเสียงสูบเสียงเครื่องยนต์เร้าๆตามสไตล์ของ Harley-davidson นะครับ ก็ระบบเบรกหน้านะ ก็เป็น 4 pot นะครับ 1 ดิสเบรกตามสไตล์แบบ รถคลาสสิกนะครับ ผมก็ยังไม่ได้มีความรู้เรื่องแบบฮาร์เลย์อะไรมากนะแต่ว่าชอบครับ ก็เบรกหลังนะครับก็จะเป็นคิดว่าน่าจะ 4 pot เหมือนกันนะ เมื่อกี้ลองไปขับแล้วครับก็ เหลือๆครับ ไม่ได้แบบ ต้องเปลี่ยนดิสเบรกหรืออะไรใหม่นะ ปั๊มเบรกนะครับโอ้ แบบใหญ่มาก หน้าจอเรือนไมล์นะ เป็นหน้าจอเรือนไมล์แบบ ดิจิตอลนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เป็นแบบ หน้าจอใหญ่นะก็จะเป็นแบบ เล็กๆนะครับ ก็บอกเป็น โหมดต่างๆ AVT Trip A Trip B นะครับน้ำมันเต็มถังแล้วตอนนี้แล้วก็เวลา ระยะทางนะครับก็คือ10กิโลนะ คือระยะ test run ของตัวรถนะครับ ฝั่งซ้ายนะครับก็จะเป็นไฟเลี้ยวซ้ายฝั่งขวาก็เป็นไฟเลี้ยวขวานะครับ ปิดเครื่องยนต์ก็ ระบบปิดเครื่องยนต์ตรงนี้นะครับ โอเคสตาร์ทตรงนี้อันนี้เป็นไฟฉุกเฉินนะครับ เบาะนั่งนะครับไม่แนะนำให้มีคนซ้อนนะเพราะว่า เบาะคนซ้อนเขาแบบเล็กมากเลยนะ พอซ้อนได้ครับแต่ว่าถ้าซ้อนไประยะทางไกลๆก็ค่อนข้างเหนื่อยนะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้า Harley-davidson STEET BOB 114 นะครับ รูปร่างหน้าตาของปี 2024 นะ กับสีดำดุๆแบบนี้นะครับ ปล่อยไป มันมากเลยเนาะ เขาบอกมันดี
เหมาะแบบเออ
แต่มันน่าสบาย
โอ้โห
แล้วไฟเลี้ยวอยู่ฝั่งนั้นนะ ซ้าย ว้าว ว้าว โอ้โหเบรกเหลือๆเลยครับคุณผู้ชม